สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Sharing Closet Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ กางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ Made in Mexico ครับผม อ่า ครับผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้ที่ เอากางเกงตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ก็คือตัวอยากจะมารีวิวตัวนี้ก็เพราะว่า ตัวเนี้ยเป็นกางเกงยีน Levi's ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Made in Mexico อ่าช่วงต้นๆการผลิตนะครับของประเทศเม็กซิโกนะครับ ก็คือมันเป็นกางเกงที่มีรายละเอียดที่ค่อนข้างจะเหมือนกับ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ Original Made in ยู เอส เอ นะครับ ซึ่ง วัสดุการตัดเย็บรายละเอียดของวัตถุดิบต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ เหมือนกันมากเลยนะครับ ก็เลยอยากจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู กันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกางเกงที่ผมว่าน่าสนใจนะ เพราะว่า วัตถุดิบเนี่ย น่าจะนำวัตถุดิบของอเมริกาที่ยังตัดเย็บไม่หมดเนี่ยมา มาผลิตต่อที่เม็กซิโกในยุคแรกๆนะครับผม อ่าซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็เราก็จะมาเปรียบเทียบ กับตัวที่เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ของอเมริกาด้วยนะครับ ว่า จะเหมือนกัน มากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับผม พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเราก็มาเริ่มกันจากป้าย ประเก็นกระดาษข้างหลังเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับป้าย ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ก็ เอว สามสิบ ยาว สามสิบสี่ นะ Care Instruction Garment อ่าก็คือว่ามีป้ายแคร์อยู่ด้านในนะ ตาม อ่าเหมือนกับตัว ห้าศูนย์หนึ่ง ของอเมริกาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ cotton เป็นผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าแต่ช่องนี้ จะว่างไว้นะครับ ไม่มีคำว่า made in ยู เอส เอ ละ อ่า เพราะว่าผลิตที่เม็กซิโกก็เลยไม่มีเนาะ ดับเบิลยู พี แอล สี่สองสาม เหมือนเดิมครับผม ก็รายละเอียด pattern ของป้ายก็เหมือนกับตัวอเมริกาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ tag อะไรยังอยู่ ครบเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ Shrink to Fit นะครับ ซึ่งถ้าตามป้ายนะครับก็จะบอกนั่นแหละว่าถ้าเราจะซื้อนะครับ ก็มันเป็นผ้าที่ยังไม่ผ่านการทำให้ยังไม่ผ่านการทำให้หดตัวนะ การที่จะซื้อเนี่ยเราก็ควรจะมาดูที่ table ตรงนี้ของเขานะครับ อ่า ว่าถ้าคุณจะซื้อเอวเท่านี้ถึงเท่านี้คุณควรจะซื้อ increase size ก็คือเพิ่มไซส์ขึ้นไปประมาณหนึ่งนิ้วสองนิ้วอะไรประมาณเนี้ยนะ อ่าเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่ โอเค ตามนี้นะครับ ป้าย อ่า เริ่มหลุดละ ครับผม โดยตัวนี้ก็จะเป็น red tab สองหน้านะครับ กับหัว ครับผมเหมือนกันเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู กระดุม และ rivet กระดุมนะครับ อ่า เป็นแบบนี้กระดุมสีเงิน ก้านเหล็กครับ เป็นก้านเหล็กนะ อ่า มีกระเป๋า coin pocket หรือ watch pocket เหมือนกัน ด้านในเย็บลูกโซ่ rivet ทองแดง อืม แบบนี้นะครับ แอล เอส แอนด์ Co San Francisco เหมือนเลย หู เราไปดูด้านในกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะยังเป็นมี care tag แบบ Silver Lining อยู่ด้านข้างซ้ายของต้นขานะครับ แบบเดียวกับของอเมริกา เพียงแต่ว่าเขาจะเขียนว่า Made in Mexico ตรงนี้นะ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึง อ่า ครับผม ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ รหัสผ้า ศูนย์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  ก็คือผ้า Shrink to Fit นะครับ อย่างที่ได้บอกไว้ กระดุมเม็ดบนตอก หนึ่งเก้าศูนย์ ครับ อ่า เดือนปีผลิตผลิตเดือน กรกฎานะครับ ปี สองพัน อ่า เป็นช่วง เป็นช่วง อ่า เริ่ม เริ่มที่จะมีผลิตในเม็กซิโก และที่จริงเม็กซิโกที่ผมเห็นนะนะ ก็จะมีตั้งแต่เก้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีแล้วนะ แต่ว่าเก่ากว่านั้นมีไหมผมยังไม่เคยเจอนะครับ ที่เคยเจอเคยเห็นผ่านตาเป็นปี เก้าเก้า แล้วก็มาตัวนี้ก็เป็นปี สองพัน เป็น tag Silver Lining อยู่ตรงนี้นะ โดยเม็กซิโกเนี่ย tag ที่มันอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ อ่า ต้องบอกก่อน ตรงหลังเอวตรงเนี้ย ส่วนมากเม็กซิโกที่เคยเจอ tag เขาจะอยู่ตรงนี้ เป็นหมึกสีดำๆ เขียนว่ารีวาย แล้วก็มีตา เป็นป้ายสีดำๆนะ เป็น ป้ายค้างคาว ปีกค้างคาวสีดำ แล้วก็มีเขียนนั่นแหละว่า Made in Mexico แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ น่าจะน่าจะแบบ รับช่วงต่อมาจากของอเมริกาครับ ก็คือมันก็เลย ยังมี pattern เดียวรายละเอียดเดียวกับของ Made in อเมริกานะของอเมริกาอยู่ครับผม นี่ก็หมุดย้ำริเวตด้านในก็เหมือนกันนะครับ แบบนี้เป็นทองแดงก้นหอย การเย็บ กระเป๋าผ้า ขอบเอวเป็นลูกโซ่ทั้งสองฝั่งนะครับสองด้าน เย็บป้ายประเก็นด้วยด้ายเส้นเดียว แล้วมาจบด้านบนเหมือนกับของอเมริกาเลยเดี๋ยวผมจะเอาของอเมริกามาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้ให้ดูการเย็บต่างๆนะครับ โดยกางเกงตัวนี้ก็เหมือน pattern original อเมริกาอย่างที่บอกนั่นแหละ ก็คือเป็นริมโพ้ง อ่า เป็นริมไม่ใช่ริมแดงอะนะ ด้านในตะเข็บขาด้านในก็เป็นตะเข็บคู่ เย็บด้ายสองสี อืม ปลายขาก็เป็น ไม่ใช่ตะเข็บลูกโซ่นะครับ เป็นตะเข็บแบบด้ายเส้นเดียว ไม่มีการเย็บย้ำเป้านะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด คร่าวๆนะครับ ซึ่ง รายละเอียดเบื้องต้นที่ให้ดู เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับ ตัวที่เป็น Made in ยู เอส เอ กันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับ อันนี้ป้ายก็หลุดไปแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ย ไม่เป็นไร มาเปรียบเทียบกับของอเมริกานะ ตัวทางซ้ายนี่ Made in Mexico นะ ตัวทางขวานี่ Made in ยู เอส เอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเปรียบเทียบกันตั้งแต่ป้ายเลย นี่นะครับป้าย เหมือนกันเลยครับ ต่างกันแค่ตรงนี้เฉยๆ แล้วก็ที่ต่างอีกนิดนึงก็คือ ความ หนาบางของ หมึกนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือของเม็กซิโกนี่จะ ออกหนาๆนิดนึง อ่า จะดูจะเห็นหนาๆ ของอเมริกานี่จะออกบางๆ เป็นแค่ตัวนี้นะครับ เอาตัวที่ดูในมือนะ มันอาจจะได้ไม่เป็นเหมือนกันทุกตัวก็ได้นะครับ โอเค เรามาดูหลังตะเข็บ เหมือนกันไหม อ่ะเหมือนกันนะครับ Red Tab Red Tab Red Tab เหมือนกันนะครับ Bar Tag แตกต่างไหม ไม่นะครับ เหมือนกัน อ่าโอเค หลังกระเป๋า ลูกโซ่ อ่ะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แทบไม่ต่างเลยนะ โอเคครับ นี่นะครับ แพทเทิร์นกางเกงทั้งสองตัว เหมือนกันเลย ตัวนี้อเมริกา ตัวนี้เม็กซิโก เหมือนกันนะครับ กระดุมเม็ดบน เหมือนกันเลย อาจจะแตกต่างกันที่ความขุ่นแล้วก็สีนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะดู รายละเอียดดีกว่าหน่อยนึง อันนี้ด้านใน นี่ครับ ลังดุมเหมือนกันไหมอ่า อ่า ก็เหมือนกันนะครับ ได้อาจจะอ่อนกว่านิดนึง แต่ถือว่าไม่ต่าง การเย็บ อ่า เย็บ เหมือนกันเลย ฐานกระดุม ก็ถือว่าเหมือนกันนะครับ ด้านในก็เย็บลูกโซ่เหมือนกัน หมุดย้ำรีเวท ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยทั้งสองตัวนี้ ผ้ากระเป๋ายังเหมือนกันเลยนะสองตัวเนี้ยอ่าเป็นผ้าแบบ วัตถุดิบผ้าตัวนี้จะเหมือนกัน ใช้ผ้าเดียวกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ แท็ก อ่า นี่นะครับ แท็กภาษาญี่ปุ่น แต่ผลิตในอเมริกาเราเคย ทำคลิปไปแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ อ่า เป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ทำอเมริกานะ ไม่ต้องไม่ต้องสับสนนะครับ เหมือนกันเลย อ่า โอเค อันนี้คือผมเอากางเกงที่เป็นปีเดียวกันมาให้ดูนะครับ จะได้ จะได้แบบว่า อ่า ไม่ต้องแบบว่าหมดปัญหาว่า อ้า มันเป็นกางเกงคนละปี มันอาจจะไม่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือปีเดียวกันเลย อันนี้เดือนสี่ปีศูนย์ศูนย์ อันนี้เดือนเจ็ดปีศูนย์ศูนย์ อ่า โอเค ครับผม ซึ่งมันก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวนะ ช่วงเปลี่ยนถ่ายจากอเมริกาไปเป็นเม็กซิโก แล้วนะครับ ก็คือแต่อาจจะไม่ใช่ในปีนี้นะ เพราะ เพราะอาจจะ มีมาก่อนหน้านี้แล้ว อย่างที่เคยบอกว่าเคยเห็นในปี เก้าเก้า ก็มีเม็กซิโกแล้วนะครับ มันก็ถือว่าน่าจะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย ย้ายประเทศการผลิตแล้วล่ะครับ มันก็ไม่ได้มีแต่เม็กซิโกประเทศเดียวนะ ที่เห็นเห็นก็จะมีอียิปต์มีกัวเตมาลาอะไรก็มีอีกนะครับ แต่ผมไม่ได้มีในมือนะ มีแบบนี้ก็เลยเอาแบบนี้มาให้ดูกัน โอเคครับผม ขาก็เหมือนกัน ตะเข็บในนะอันนี้ อ่า นี่ครับ เหมือนกันเลย อ่า ริมโค้งก็เหมือนกันนะ อันนี้อาจจะถี่กว่านิดนึง ขนาดนี่คือเท่ากัน เท่ากันเลย โอเคครับ โอเคครับผม โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้แหละ อ่า อ่า ครับผมก็ ให้ดูในรายละเอียดไปหลายๆจุดแล้วนะครับว่ากางเกงเม็กซิโก ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ ตัวเนี้ยมีรายละเอียดที่ค่อนข้างที่จะเหมือนของ อเมริกานะครับ ก็เป็นกางเกงที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะ ก็คือว่าน่าจะใช้วัตถุดิบจากอเมริกามาผลิตต่อที่เม็กซิโกนะครับ ซึ่ง เอามารีวิวให้ดูเพราะว่า คิดว่ามันเป็นกางเกงที่ ผมว่าน่าสนใจนะครับ ก็คือสภาพนะยัง รุ่นเนี้ยเป็นเป็นกางเกงที่ราคายังไม่แพงมาก แล้วก็สภาพนะยังดีๆ ยังยังพอมีให้เห็นอีกเยอะเหมือนกัน ซึ่งถ้ามาใส่นะผมว่า มันก็เหมือนกับใส่อเมริกานะครับ โดยที่ได้ราคาที่ถูกลงกว่าหลัก ผมว่าถ้าเทียบสภาพต่อสภาพเนี่ยก็หลักเป็นหลักเป็นพันบาทเหมือนกันนะ อ่า ก็คือว่าเผื่อใครหากางเกงอยู่อาจจะ อ่า คิดว่าอเมริกาเนี่ย ราคามันอาจจะสูงไปก็ลองมาดูรุ่นนี้นะครับ ตามในอินเทอร์เน็ตก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับ ก็สามารถเอารุ่นนี้มาใส่ได้เหมือนกัน ไม่แพงด้วย ใส่ก็ไม่มีใครรู้ครับ ครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งกับเดี๋ยว ก็จะพยายามทำคลิป อีกเรื่อยๆนะครับ ซึ่งคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันครับ โอเคครับ วันนี้ ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง sharing closet ด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้ครับ